สวัสดีครับ เคยไหมครับ เวลาไปเจอร้านข้าวราดแกงแบบน่ากินมากๆในเมืองไทย แล้วแบบนึกสนุกอยากลองสั่งเป็นภาษาจีนดูบ้าง
อือหือน่าสนใจเลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาลองแกะบทสนทนาจำลองกันสำหรับสถานการณ์แบบนี้เลยนะครับ เราจะไล่ดูตั้งแต่ประโยคภาษาไทยที่เราคุ้นๆกันนี่แหละ แล้วก็ไปดูว่าภาษาจีนเขาพูดกันยังไง ใช้ได้จริงเลย
เป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าร้านข้าวแกงนี่ถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันคนไทยเลยเนาะ การรู้ประโยคพวกนี้ไว้เนี่ย นอกจากจะสั่งอาหารคล่องแล้ว ก็ยังเหมือนเราได้สัมผัสวัฒนธรรมเขาผ่านภาษาไปด้วยนะคะ
งั้นเริ่มเลยนะครับก้าวแรกเข้าร้านไปเลย พนักงานเขาก็จะทักทายก่อนเลยใช่ไหมครับ เราก็ถามว่าทานนี่ไหม สวัสดีครับ เชิญเข้ามาเลยครับ ทานที่ร้านไหมครับ
ค่ะ ถ้าเป็นภาษาจีนนะคะ ก็จะเป็นประโยคต้อนรับง่ายๆ แต่ว่าชัดเจนเลยค่ะ你好欢迎光临在这里吃吗คำว่า欢迎光临เนี่ยเป็นคำต้อนรับมาตรฐานเลยค่ะ ส่วน在这里吃吗ก็ตรงตัวเลยทานที่นี่ไหมคะ
อ๋อครับครับชัดเจนดี ทีนี้ถ้าเราแบบอยากลองกิน ก็ตอบรับไปตรงๆเลยครับ สวัสดีครับ ผมอยากลองข้าวราดแกงแบบไทยครับ
ค่ะ ภาษาจีนก็จะสื่อสารความต้องการแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ你好，我想试试泰国的盖饭。你好，我想试试泰国的盖饭คำนี้เลยค่ะ盖饭盖饭นี่แหละค่ะ คือข้าวราดหน้าหรือว่าข้าวราดแกงที่เราพูดถึงกัน
อ๋อไก่ฟ่านเข้าใจง่ายดีครับ ต่อมาถึงช่วงสำคัญแล้วครับ คือเลือกกับข้าว พนักงานก็จะแนะนำว่ามีอะไรบ้าง สมมุติวันนี้มีเด็ดเบ็ดสัก 8 อย่างเลยนะ ได้เลยครับ วันนี้เรามีกับข้าว 8 อย่าง แนะนำเลยครับ แกงเขียวหวานไก่พะแนงหมู ผัดกะเพราหมูสับ ไข่พะโล้ ผัดผักรวม หมูทอดกระเทียม ผัดเผ็ดปลาดุก ไข่เจียวหมูสับ
ค่ะ ตรงรายการอาหารนี้แหละค่ะที่อาจจะต้องตั้งใจฟังนิดนึงนะคะ ภาษาจีนสำหรับเมนูเหล่านี้ก็คือ好的我们今天有八道菜推荐给您绿咖喱鸡นี่แกงเขียวหวานไก่ค่ะหง咖喱猪肉อันนี้พะแนงหมูตะเภาจูโร่ผัดกะเพราหมูสับ จานนี้คนจีนน่าจะคุ้นเคยอยู่นะคะ
โอ้ ครับครับ
五香卤蛋ไข่พะโล้ค่ะ炒什锦蔬菜ผัดผักรวม蒜香炸猪肉หมูทอดกระเทียม 辣炒鲶鱼ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ猪肉煎蛋ไข่เจียวหมูสับ การออกเสียงชื่ออาหารเนี่ยอาจจะต่างกันไปบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการทับศัพท์ หรือไม่ก็อธิบายลักษณะอาหารไปเลยค่ะ
โห ฟังดูน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย แล้วเรื่องราคาล่ะครับ ปกติเขาก็จะบอกมาชัดเจนเลยใช่ไหมครับ เลือกได้เลยครับ 1 อย่าง 40 บาท 2 อย่าง 50 บาท ไข่ดาวเพิ่ม 10 บาท น้ำเปล่าขวดละ 10 บาท น้ำแข็งเพิ่ม 5 บาทครับ
ใช่ค่ะ ส่วนของราคาภาษาจีนก็จะบอกตรงๆแบบนี้เลยค่ะ可以任选一样40泰铢，两样50泰铢，加煎蛋10泰铢，瓶装水10泰铢，加冰块5泰铢。
สังเกตว่าเขาใช้คำว่าไทจูนะคะ คือเงินบาท ส่วน加ก็แปลว่าเพิ่มค่ะ
ชัดเจนดีครับ งั้นสมมุติผมตัดสินใจละ ผมเอากะเพราหมูสับกับแกงเขียวหวานไก่ แล้วก็ไข่ดาวครับ
ค่ะ สั่งเป็นภาษาจีนก็ตรงไปตรงมาเลย ใช้我要ที่แปลว่าฉันต้องการ หรือฉันเอา นี่แหละค่ะ我要打抛猪肉和绿咖喱鸡加一个煎蛋。
โอ้ง่ายกว่าที่คิดนะครับเนี่ย แล้วถ้าเขาถามเรื่องน้ำดื่มต่อล่ะครับ รับน้ำเปล่าด้วยไหมครับ
อันนี้ภาษาจีนสั้นๆเลยค่ะ要水吗
เราก็ตอบไป เอาหนึ่งขวดครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งก็คือ要一瓶谢谢。
พอสั่งเรียบร้อยจ่ายเงินแล้วพนักงานก็จะบอกให้ไปหาที่นั่ง แล้วก็แจ้งเรื่องช้อนส้อมเครื่องปรุงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ เชิญเลือกที่นั่งได้เลยครับ ที่ไหนก็ได้นะครับ บนโต๊ะมีช้อนส้อมให้ครับ พร้อมเครื่องปรุงเช่น น้ำปลา พริกไทย น้ำตาลเกลือ
ใช่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการให้ข้อมูลทั่วไปนะคะ ภาษาจีนก็จะพูดประมาณนี้ค่ะ请随便坐，哪边都可以。
请随便坐，哪边都可以。
桌上有勺子和叉子，还有调味料、鱼露、胡椒、糖和盐。
桌上有勺子和叉子，还有调味料、鱼露、胡椒、糖和盐。
อืมคำศัพท์ตรงนี้น่าจำนะคะ勺子คือช้อน叉子คือส้อม ส่วนเครื่องปรุง调味料ก็มี鱼露น้ำปลา胡椒พริกไทย 糖น้ำตาล แล้วก็盐เกลือ พวกนี้คือเจอบ่อยๆเลยนะ บนโต๊ะอาหารไทย
ครับครับจำเป็นเลย
เอาละค่ะ เพื่อให้จำได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองมาทบทวนประโยคสำคัญสำคัญที่เราใช้สั่งอาหารกันเมื่อสักครู่ เป็นภาษาจีนล้วนๆอีกรอบนะคะ
你好，欢迎光临。
你好，欢迎光临。
我想试试泰国的盖饭。
我想试试泰国的盖饭。
我要打抛猪肉和绿咖喱鸡，加一个煎蛋。
我要打抛猪肉和绿咖喱鸡，加一个煎蛋。
要一瓶水，谢谢。
要一瓶水，谢谢。
请随便坐，桌上有勺子和叉子，还有调味料。
请随便坐，桌上有勺子和叉子，还有调味料。
เอาละครับ มาสรุปกันนิดนึง จะเห็นว่าประโยคพวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะครับ เป็นพื้นฐานที่ดีมากๆเลยสำหรับการสื่อสารในร้านข้าวราดแกง หรือร้านอาหารไทยสไตล์ใกล้ๆกันแบบนี้ทำให้การสั่งอาหารน่าจะราบรื่นขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ทีนี้ก็น่าสนใจว่ารูปแบบประโยคหรือว่าคำศัพท์บางคำเนี่ยอาจจะต่างกันไปบ้างนะคะ ในร้านอาหารประเภทอื่น หรือแม้แต่ในร้านข้าวแกงคนละเจ้าคนละสไตล์กัน ลองสังเกตดูเวลาไปใช้จริงก็น่าสนุกดีค่ะ แล้วก็ลองเอาคำศัพท์อาหารหรือเครื่องปรุงที่เราคุยกันวันนี้ไปลองฝึกใช้ หรืออาจจะไปค้นหาคำอื่นๆ เพิ่มเติมด้วยตัวเอง ก็จะช่วยให้สื่อสารได้หลากหลายมากขึ้นไปอีกนะคะ